สวัสดีครับ ไม่สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ
ฮะวันนี้เราจะมาปั่นจักรยานรอบโรงแรมกันนะครับ เดี๋ยวอเดต้องไปทำภารกิจ
โห โห
หาขนม
แฮ
นะ
ได้
หาขนมไม่เจอเดี๋ยวป๊าจะเอาขนมไปซ่อนไว้ อเดต้องหาให้เจอนะ รู้เปล่า
รู้ค่ะ
ได้เลยไปกันเลยครับ ปิ๊งปิ๊งใกล้เสร็จแล้วนะใกล้เสร็จแล้วนะอเดเอ๊ะเสร็จแล้วค่ะหันมาได้เลยอ่านี่ภารกิจตามหาขนมที่หายไปอเดกล้าหาไหมกล้าหาไหมคะได้นะหาได้นะโอเคอ่ะเริ่มเลยครับเดี๋ยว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 คำใบ้จะบอกว่าอยู่ใกล้ๆต้นไม้โอเคไหมอ่ะเอาดิเอาถุงไปอันนึงใส่ขนมอ่ะเลยเริ่มเลยดูซิขนมอยู่ตรงไหนอ่ะใช่อันนี้อะไรสาหร่ายอ่ะหยิบเลยครับหนึ่งแล้วเจอหนึ่งแล้วเจอได้หนึ่งอันแล้วฮะอ่ะป้าถือให้อ่ะอ่ะว้ายเจออะไรอะไรชีโต๊ดอ่ะอ่าใส่มา
ซูชิ
ชีโต๊ดอ่ะไหนอีกหน้าดูต้นไม้ต้นไม้ดิต้นไม้ต้นไม้อุ้ยเจอแล้วเอาไม้เส้นเหรอเอาเลยหาเลย
เส้น ตรงนี้หา
หมดยัง
พิซซ่า
พิซซ่าเหรอว้าวพิซซ่าอยู่ใต้ต้นไม้นี่อะไรไอติมเหรออ๋อไอติมหมดยังนะหมดยังนะหมดยังนะอ่ะลองหาใกล้ๆต้นไม้ก่อนมีอีกสองอันหาซ่อนใกล้ๆไม่ไม่ไกลมากอุ้ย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 ใช่เปล่าใช่เปล่าอะไรโอ้ขนมอ่ะฮะตรงไหนหมดยังหมดยังนะหมดยังนะหมดแล้วตรงนี้ไม่มีแล้วเจอไม่น่าจะเจอไม่น่า <laughs> อันนี้จะเจอไหมนี่ตรงนี้ตรงนี้ใกล้ๆเดินไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปก่อนเดินไปก่อนเจอยังหน้าอ๋อจะเจอยังหน้าเฮ้ยเจอแล้วอะไรอะ
ไหน โคลา
โคอาล่าเหรอ
ใส่
อ๋อหมดยัง หมดยังนะดูดีๆเอาเดดูต้นไม้ทุกต้น เหลืออีกอันเดียวสุดท้าย เหลือสุดท้ายแล้ว
อันนี้คืออะไร เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มันเป็นโล
ไม่ใช่ ขนมไอ้อะไรนะ
คุกกี้
เป็นเหมือนแท่งๆ หายหมดแล้ว อ๋อดีทำภารกิจผ่านแล้วครับดีใจไหม ดีใจ เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานต่อนะได้ไหมปั่นไหม
ไม่
ไม่ปั่นแล้วเหรอเนี่ยปั่น
ให้คนอื่นปั่น
เนี่ยปั่นรอบๆนึงเนี่ยปั่นรอบนึงแล้วก็กลับโอเคไหม ได้ไหม
เรา เรานิทานอ่ะ
อืมอย่าไปนิทานกันอ่าออกชอบเหรอชอบนิทานใช่ไหม ไป เดี๋ยวพาไปดูนิทานเดี๋ยวไปตีกอล์ฟกันไหม โอเคไหม <laughs> ว้าว สวยไหม
ไปตกนะเฮ้ย ยาวๆเลย
ยาวๆไปเลยไง
ถ้าถึงตรงนู้นเลยอ่ะ
<laughs> ได้เห็นออเดย์ไง เห็นออเดย์ไหม
เห็น
เห็นออเดย์ปั่น ป้าปั่นเนี่ยออเดย์อ่ะออเดย์ไม่ยอมปั่นเลย ป๊าปั่นอยู่คนเดียว ออเดย์ไม่ปั่นกับป๊าป๊าเลยอ่ะ อืมทะเลน้ำขึ้นอ่ะออเดย์ น่ะ น้ำเยอะมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าให้ดู ป๊าเอากล้องมาฝั่งนี้กัน เดี๋ยวดูนะ น้ำเยอะเลย
ไม่
น้ำมันขึ้นเยอะเลยไง เนี่ยเขาว่าปั่นเล่นทะเล อะไรดู ฮะ กลัวตกทะเล เนี่ยสวยนะมันมีหาดทรายด้วยอย่างเงี้ย คลื่นแรงนิดหน่อยเราก็เล่นทรายไงแต่เราไม่ต้องเล่นหรอกวันเนี้ย
ไม่ชอบเลย
อ่าเล่นเขาเล่นทรายกันสนุกสนาน แต่มันมี ชายหาดเล็กๆหน่อยเดียว
ทำไม
เฮ้ยนกเต็มเลย
ทำไม
นะ นกเยอะเลยอ่ะเด้ มันมากินอะไรก็ไม่รู้มันมากินหนอนหรือเปล่า
แล้วก็กินหนอนเหรอ
ใช่นกมันชอบกินหนอนนะ เนี่ยหนอนตามแบบต้นไม้อย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะมีหนอนด้วย เรากำลังจะปั่นจักรยานไปรอบๆโรงแรมเลยนะ เพราะโรงแรมนี้ใหญ่มากเลย กว้างมากเลยมีที่ปั่นจักรยานเยอะ เฮ้ยนกร้องทำไม นกร้องหาเดย์เหรอ
อือฮะ
ฮะ
ก็คืออเด
นกร้อง นกคิดถึงอเดย์เหรอ
ให้เลี้ยงนก
อะไรอยากเลี้ยงนกเหรอ ทำไมอ่ะ อยากเลี้ยงอะไรบ้างหนูอ่ะ
เลี้ยงนก
เลี้ยงนกเหรอ แล้วบอกอยากเลี้ยงแมว หรืออยากเลี้ยงหมา อยากเลี้ยงอะไรกันแน่
เลี้ยงนก
อยากเลี้ยงนกเหรอ นกมันน่ารักเหรอไง
อือฮะ
นกมัน มันต้องอยู่ในกรงเอาเดเลี้ยงได้หรอไง สงสารมันนะ ป้าก็สงสารมันนะเอาไป เพราะนกมันต้องอยู่ในกรง
ก็อยากให้อยู่ข้างนอก
เอออยากให้มันอยู่ข้างนอกไงเห็นไหมน่ารักอยู่ข้างนอกเราก็ดูนกได้เหมือนกัน เราก็ไม่ต้องเลี้ยงนกในในกรงหรอก
น่าสงสาร
น่าสงสารมันอยู่ในกรงอ่ะมันไปไหนไม่ได้เลย มันหาพ่อแม่ไม่เจอเลย
มันคงไม่สนุก
อืมไม่สนุกหรอก อยู่ในกรงใครสนุกใครจะชอบใช่ไหม ถ้าป้าถ้าป้าขังเอาเดย์ไว้อยู่ในกรงเอาเดย์ชอบไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบใช่ไหม เหมือนนกเลยนกก็ไม่ชอบ
ทำอะไร
ถ่ายเอาเดย์ไง
ทำไมไม่เข้าไปอ่ะ
ฮะ
ไม่เข้าไปอ่ะ
อ้าวเข้าไปทางนี้มันต้องผ่านทางนี้ มันไปทางอื่นไม่ได้เลย
อืม
นี่ปั่นรอบๆเห็นไหมเขาให้ปั่นรอบสวน เอ้ไม่ใช่สวนอะไรนะโรงแรมใช่ไหม ถ้าหนูไม่มองกล้องตรงนี้ล่ะคะ
หนูไม่อยากมองกล้อง
ทำไมล่ะคะ <laughs> ว่าเดี๋ยวเราไป ไปที่ไหนนะ นิทานใช่ไหมแม่มดใช่ไหม ไปตีกอล์ฟดีกว่าเอาดีจากตีกอล์ฟ เอาดีบอกอยากตีกอล์ฟมากเลยป๊าป๊า ป๊าพาเอาดีไปตีกอล์ฟหน่อยค่ะ เอาดีคิดถึงตีกอล์ฟค่ะ <laughs> ใช่ไหม เอาดีอยากเจอแม่มดค่ะ แม่มดมันสาบ พวกสัตว์ไว้พวกเนี้ย
อือฮึ
ใช่ไหม สาบสาบให้สัตว์เป็นหินไง ใช่ไหมคะ สัตว์เป็นหินแล้วไงเราต้องไปทำยังไง เราต้องไปช่วยสัตว์โดยการตีกอล์ฟให้ลงหลุม สัตว์ก็จะกลายเป็นคนเหมือนเดิม จะขยับได้เอาเดไม่กลัวหรอ กลัวไหม ไม่กลัวใช่ไหมเดี๋ยวช่วยสัตว์ใช่ไหม มา เดี๋ยวเราไปไปเอาไม้กอล์ฟก่อนอ่าบ๊ายบายสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ